มีบัญญัติไว้ในพระไตร
มันไม่ได้มีคือศัพท์มันคนละคำยุคนี้ยุคอะไรคะยุคสมัยก่อนเมื่อ 2567-68 ปีมาแล้วกับยุคนี้มันยุคไหนคะเพราะฉะนั้นมันต้องคำศัพท์มันต้องเปลี่ยนไปจะเรียกอะไรก็ได้
สำหรับพื้นที่ที่
นะคะ นี่คือเคยเล่ามาเคย ถูกสัมภาษณ์มาแล้วนะคะแล้วก็เคยถูกด่ามาแล้วว่าโง่ ทุกวันนี้ไม่ได้โง่หรอกค่ะเขาใช้คำศัพท์สมัยโบราณ สมัยอะไรนะพระไตรปิฎก
น่าจะเป็นคำว่า
เป็นคำว่าอะไรครับ
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะครูไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้น ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก
เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยทางสำนักพุทธก็ออกมาแล้วนะคะว่ามันไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตร
มันไม่ได้มีคือศัพท์มันคนละคำยุค
คลิปที่ท่านได้ดูไปแล้วนี้เป็นคลิปของครูแก่ปริญญาโทเห็นว่าจบปริญญาโทนะ สมองแกน่าจะมีปัญหา น่าสมเพช เป็นอย่างยิ่ง แกคงจะแก่ลงแล้วอายุแกเนี่ยมากขึ้นเห็นว่าเกษียณแล้วจบถึงปริญญาโท อายุมากสมองอาจจะฝ่อได้ นะเวลานี้สมองคงจะเท่าเม็ดถั่วเขียวอะ ลูกหลานต้องพาไปรักษานะ ถ้ามีอาการอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีใครไปหาว่าแกโง่หรอก มันจะมีก็แบบ จะพูดว่าแกโง่เขลาและงมงายอ่ะ ลูกหลานต้องพาไปรักษา นะ เด็กนักเรียนชั้นป .5 ที่หลวงพ่อสอนอยู่เนี่ย หลวงพ่อถามเอาคลิปให้เด็กไนท์ให้ดูเนี่ย นะยังไม่มีนักเรียนคนไหนเชื่อเลย นักเรียน 20-30 คนเนี่ยยังไม่มีใครเชื่อเลย แต่ทำไมครูจบปริญญาโทจึงเชื่อล่ะจึงหลงเชื่อน้องไนท์อวยใหญ่เลย สงสัยอยากจะเป็นย่าเทพ ทำไมท่านจึง คิดว่าเด็กป .5 จึงไม่เชื่อล่ะ เนี่ยญาติถ้ามีญาติต้องติดต่อญาตินะญาติพาไปรักษา ถ้าไม่มีก็สถานสงเคราะห์น่าจะพาท่านไปรักษาด่วน ไม่ทราบว่าครูจบปริญญาโทจากประเทศสารขันนะเปล่า เป็นหนังสมัยเก่าอะนะ คึกฤทธิ์ปราโมทแสดงเป็นพระเอก <laughs> ปัจจุบันก็คือประเทศไทยเนี่ยมันเจริญก้าวหน้ามากแล้วใช้คำว่าไทยแลนด์คุณย่า คุณครูรู้จักไทยแลนด์ไหม ปัจจุบันนี้ทันสมัย คุณบอกว่าภาษามันเก่า ก็อุตส่าห์มีท่านมหาปริญญา9ประโยคอ่ะท่านมาแปลให้อ่ะเป็นภาษาไทยอ่ะ ทำไมครูไม่ไปดูล่ะ น่าสงสารนะว่าคน ประเทศไทยเรายังมีคนแก่ อายุขนาดนี้เป็นถึงปริญญาโท แล้วนี่ไปตลาดจะไม่อายชาวบ้านเขาเลย ไม่อายลูกศิษย์เขาเลยก็เห็นหน้าเห็นตา ไปเชื่ออย่างงมงายอ่ะยุคนี้ยุคอะไร คุณยายถามว่ายุคอะไร <laughs> มันยุค 5G อ่ะ นี่เปิด YouTube เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปจิ้มดูใน YouTube บ้าง ไปดูคลิปวิเวกนามรุ่งโรจน์อ่ะพระวิเวกนามรุ่งโรจน์อ่ะนะ มี100 กว่าคลิปอ่ะคุณยายไปดูสิ จะได้มีความเข้าใจมากกว่านี้ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วเหมือนกับหลวงพ่ออีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ไปตกนรกนะคุณยาย นะ น่าสงสารนะคนอย่างเงี้ย ไอ้คำศัพท์ว่าเป็นคนละคำเนี่ย แหมอ้างสมัย 2560 ปี คุณยายไม่รู้จักคำว่าธรรมะเป็นอากาลิโกเหรอ คือคำว่าไม่เกี่ยวเรื่องด้วยการเวลาล่ะเวลามันจะสมัยไหนก็ตามเหอะนะ สมัย 2,500 กว่าเขาจะเรียกศัพท์หนึ่งว่าอย่างอีแก่อย่างเงี้ย ไอ้แก่อย่างเงี้ยปัจจุบันมันก็ศัพท์เดียวกันนะ <laughs> นะ คุณยาย ABCD นี่รู้จักก็เปล่าไม่รู้จบปริญญาโทเนี่ย ภาษาอังกฤษนี่อ่านได้ไหม ไปดูคลิปหนึ่งนะของเด็กน้องในนะ จิ้ม Google เป็นหรือเปล่าลองจิ้มดูก็ได้นะ เด็กในมันบอกว่า Data คือ Google นะ ครูปริญญาโทเนี่ยลองไปจิ้มดูดิว่า Data คืออะไร คำว่า Data หลวงพ่อเฉลยก็ได้คำว่า Data ไม่ใช่ Google Data คือสื่อข้อมูล นะส่วนคือ Google คำว่า Google มันมีหลายหลายคือเครื่องมือค้นหาข้อมูลน่ะคนละเรื่องเลยเห็นไหม นะ แล้วดูคลิปเร็วๆนี้ก็ได้หลวงพ่อเพิ่งออกไป 2-3 วันเองอะ แอดมินเขาถามว่า สัตธรรม3คืออะไร <laughs> นี่ไปเชื่อน้องไนท์มาก แอดมินนะ แอดมินในแก๊งเดียวกันเนี่ยถามว่าสัตธรรมคืออะไร ครูปริญญาโทไม่รู้รู้จักก็เปล่า จะตอบเหมือนน้องไนท์ไหม ว่ามันคือ สัจธรรม3 <laughs> ผมจะตอบเหมือนกันมั้งเนี่ยแก๊งเดียวกันนี่ เป็นญาติเทพแล้ว ถ้าคิดว่ายุคนี้ทันสมัยนะออกจากกะลาบ้างนะ ถ้ายังอยู่ในกะลานี่มัน เห็นกระดาเป็นท้องฟ้า นะ เขาไม่เรียกโง่อย่างเดียวหรอกเขาเรียกโง่เขลางมงาย หรือเขาจะเรียกเต่าไดโนเสาร์เต่าล้านปี นะเปลี่ยนแปลงนะคุณยาย เกษียณแล้ว นะ ไปหาที่อื่นปฏิบัติดูบ้าง ยุวพุทธิกสมาคมก็ได้ จะได้มีความรู้ อย่าไปโง่งอมเชื่อเด็กโง่โง่ โง่เขลางมงาย เขาไม่เรียกโง่อย่างเดียวหรอก เดี๋ยวนี้หน้าตาก็ออกไปทั่วประเทศแล้ว YouTube ออกไปหมด นะ ใครเห็นก็จะมอง <laughs> มองอย่างตัวประหลาด <laughs> จบปริญญาโทแล้วมาคุย ศัพท์ภาษาอังกฤษก็มา Data Google <laughs> สื่อ <laughs> คนละเรื่องเลย นะสัจธรรม กับสัจธรรมเงี้ย แล้วคุณยายอย่าไปพูดถึงสมัยก่อนเลยสมัยนี้เด็กมันพูดผิดเลยนะเปล่า น้องนายอ่ะ ยังเชื่องมงายอยู่นั่นน่ะ <laughs> แล้วคุยบอกเป็นคนทันสมัย อายลูกศิษย์บ้างสินะลูกศิษย์เก่าๆที่เราสอนอยู่เนี่ย เขาเห็นเรานี่โอ้เขาวิ่งหนีเลย <laughs> ไม่กล้าเข้ามาไหว้หรอก กลัวเลย <laughs> กลัวเป็นเทพ <laughs> เทพเต่าล้านปีอ่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเลย
มันไม่ได้มีคือศัพท์มันคนละคำยุคนี้ยุคอะไรคะยุคสมัยก่อนเมื่อ 2567-68 ปีมาแล้วกับยุคนี้มันยุคไหนคะเพราะฉะนั้นมันต้องคำศัพท์มันต้องเปลี่ยนไป
ที่
จะเรียกอะไรก็ได้
สำหรับที่
นะคะ นี่คือเคยเล่ามาเคยถูกสัมภาษณ์มาแล้วนะคะแล้วก็เคยถูกด่ามาแล้วว่าโง่ ทุกวันนี้ไม่ได้โง่หรอกค่ะเขาใช้คำศัพท์สมัยโบราณ สมัยอะไรนะพระไตรปิฎก
น่าจะเป็นคำว่า
เป็นคำว่าอะไรอะครับ
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะครูไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้น ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก
เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยทางสำนักพุทธก็ออกมาแล้วนะคะว่ามันไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเลย
มันไม่ได้มีคือศัพท์มันคนละคำ